สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องมาเที่ยวประเทศนอร์เวย์ค่ะมาจากประเทศสวีเดนเวลานี้ห้าโมงเย็นค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องข้ามฝั่งจากประเทศสวีเดนจะไปเที่ยวประเทศนอร์เวย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิงตอนนี้ห้าโมงแลง ห้าโมงแลงที่ประเทศที่นี่ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ค่ะพาพี่น้องมาเที่ยวมาเอาบรรยากาศสามวันอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะพี่น้องค่ะมาค่ะเรามาเที่ยวกันเอาบรรยากาศข้างทางที่นี่ประเทศนอร์เวย์นะคะครั้งแรกเหมือนกันที่มาดามหน่อยมาประเทศนอร์เวย์ค่ะเอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะดูไปด้วยกันนะคะก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่อยากมาเที่ยวแต่ยังไม่เคยมาค่ะพี่น้อง ฉะนั้นก็ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาประเทศนอร์เวย์แล้ว ที่นี่คือประเทศนอร์เวย์มาดามหน่อยไม่ได้ใช้ขากล้องอาจจะ กระยุกกระยักนิดนึงหน่อยนะคะพี่น้องขาตอนนี้มาดามหน่อยเข้ามาแล้ว เนี่ยค่ะประเทศนอร์เวย์ค่ะ
Snart eller?
ทำคลิปให้พี่น้อง ประชาชนได้ดูได้เห็น
Det får du Jag ska svänga här.
นะคะ โอเคเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะประเทศนอร์เวย์ค่ะ
Ska jag mot Fredrikstad här?
มาเที่ยวค่ะ
Det är nere, ja. Det är det nere det.
มาเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องสวยงามอยู่นะประเทศเขา ตอนนี้เป็นช่วงห้าโมงเย็น
Ja, här framme här.
ค่ะ
Ta avfarten till höger.
Fredrikstad, ja. Det är det väldigt.
เนี่ยค่ะเราจะไป เราจะไปอ้อมทางขวาเรามาตาม จี พี เอส ค่ะพี่น้องค่ะ เรามากับรถบ้าน เราจะนอนบนรถบ้านค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะประเทศนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงที่แล้วเราจะ เอาบรรยากาศ
Höger här, ja.
ที่พัก
Om tvåhundra meter. I rondellen tar du den första avfarten.
Ja, någonstans.
Ja, ja, G P S säger likadant.
Det är därför jag är osäker, vet du. Ni han ska komma och vänta här. Han har väntat här förut. Jag kommer ofta, men jag är osäker.
เรากำลังเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะที่จะไปพักบ้านพี่สาว คนที่อยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะพี่น้อง เราจะไปพักแรมที่นั่นนะคะ โอ้แดด
Vad fint.
เปรี้ยงเปรี้ยงเลย
Ja, vad fint.
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอ่ะ เอ๊ะค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อพามาเบิงค่ะ โอเค อีกไกลไหมคะพี่ ไม่ไกล แอบใกล้จะถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะที่นี่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ มาดามหน่อยมาจากประเทศสวีเดนแล้วก็จะมาเที่ยวประเทศนอร์เวย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะสามวันประมาณนะคะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวให้มันได้สัก ห้าหก นาทีถึงจะลงเวทีก่อนนะคะพี่น้องค่ะแต่เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ โอ้บ้านเมืองเขาก็พอๆกันกับประเทศสวีเดนล่ะค่ะพี่น้องค่ะพอๆกันนะ แต่ไม่แน่ใจว่าอากาศจะเป็นยังไงเพราะว่าตะกี้ไม่ได้ดู อากาศ ว่าอากาศเย็นไหม
Ja, det är vilka hus ja.
ป้าป๋าหูมุงอะก่อนเด้อหนู
Jag vet inte vad som, jag vet inte, det är så smart. Det, det kan nog vara åtta tio grader ute här.
แปด แปด เก้า หรือสิบองศาประมาณค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนนี้มันมีแดด แดดไหม้เลยนะแดดแดดแดดแรงค่ะ เนี่ยเราก็ไปตาม จี พี เอส ค่ะพี่น้องค่ะเราเดินทางตาม จี พี เอส เนี่ยค่ะ ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ พาพี่น้องมาเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมาเที่ยวประเทศนอร์เวย์ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะอยู่ประเทศสวีเดนมาเป็นสิบปีก็เพิ่งจะเคยมาประเทศนอร์เวย์ค่ะ เรามาดูกันว่าประเทศนอร์เวย์น่าอยู่น่าเที่ยวแค่ไหนอะไรอย่างไร ที่นี่ประเทศนอร์เวย์นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตลงเวทีก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้มันได้